ค่ะ โอเค ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินบอกได้ยินเปล่าครับ ได้ยินไหม
อ๋อ
ได้กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ
เดี๋ยวนะ ตอนนี้คุณกัน
โอเคครับโอเคเลย
ตอนเนี้ยพี่จะไปเอาหรือไปเซ็นหรือเปล่าพี่ว่าตอนนี้มันต้องอยู่ที่มีอะไรผิดเพิ่มอีกไหมจะได้วิ่งทีเดียวไง
มา
จะได้แก้ทีเดียว
เริ่มได้ยินได้ยินนะครับ ได้ยินโอเค มา
อ่าฮะ อ๋อวันนี้วันหยุดใช่ไหม
มีคน
อ่า
อ้อแตก
อ๋อ เหลือที่คุณกันเอาไปแก้แน่ถูกไหมอ่า
โอ้ยิงไม่โดนหัว เหลือเลือดห้าเออคาข่าวนี่หว่าสไนได้ละได้สไนละ ยิงได้แค่ไม่กี่นัดยิงไม่โดน นุ๊บยิงไม่โดน ยิงไม่โดนสักนัดเลย ยิงสักโดนยิงโดนสักนัดหน่อย
อืม
แตกข้างหลังอีก ขอร้องให้โดนสักนัดหน่อยก็พอแหละ
อ่าพี่จะได้รีบทำรีบรีบจัดการอืม โอเคค่ะค่ะ โอเคค่ะค่ะ
อะไรไม่ต้องวะสไนยิงยากจัง
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ยิงยากมากเลยสไน นี่แตกพิซซ่า โดน โอ้ ถ้ายิงตัวได้มันเป็นอะไรที่ดีมาก อุ้ย มา ได้ยินแบบ จังหวะนี้ยังไง ลงไป ฆ่าได้ ไม่ได้ อุ๊ย ได้ โอเค ฆ่าได้หนึ่ง บุกฐานเฉย เรียบร้อย เรียบร้อย ยังมีคนได้ เอ้ย มีคนได้มีดทองแล้ว เฮ้ย ได้มีดทองอะ โอ้ แพ้ เออ ไปก่อนนะครับ